สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Dussadee Yood อ่อน คุณครูกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ โรงเรียนเทศบาล 5 วัดพันปี สังกัดเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ รับผิดชอบสอนวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ บวกกับสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปัจจุบัน ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ทั้งในด้านการศึกษาและทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านการศึกษาก็คือ การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนนั้น คุณครูก็ต้องปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน โดยต้องศึกษาจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่หลากหลายเพื่อมาพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะ การจัดการเรียนรู้เชิงบูรณาการ โดยใช้แหล่งการเรียนรู้ในชุมชนเป็นฐานด้วยรูปแบบของ e-CLIP ในครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้จัดการเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องความคล้าย เรื่องย่อยก็คือเรื่องความคล้ายกลายเป็นโครงงาน Similarity become to a project ทั้งนี้ได้ดำเนินการพัฒนาแผนการจัดการเรียนการสอน ได้ทั้งหมด 3 แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่งประกอบด้วยแผนที่ 1 ตามหาไอเดีย looking for idea แผนที่ 2 ก่อร่างสร้างแบบ make a model และแผนที่ 3 show and share ซึ่งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะ ได้บูรณาการทั้งศาสตร์สาระการเรียนรู้ 7 สาระการเรียนรู้ด้วยกัน และบูรณาการกิจกรรมการเรียนรู้หรือรูปแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ บูรณาการด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning โดยใช้หลักการของดุษฎีโยเหลาทั้ง 6 ขั้น ผสานกับการสร้างสรรค์นวัตกรรมแบบ STEAM for Innovator ร่วมกับการใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนเป็นฐาน และรวมถึงกระบวนการสร้างสรรค์ออกแบบนวัตกรรมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังบูรณาการด้วย Strong นั่นคือความซื่อสัตย์สุจริตและความพอเพียงค่ะ เมื่อดำเนินการครบทั้ง 3 แผนแล้วนะคะ ก็นำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ทั้งในรูปแบบของออนไซต์และก็ออนไลน์ค่ะ
นะคะ ได้ไอเดียบ้างไหมบ้านเรือนไทยอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะไปนะคะนี่อัน
สิ่งที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยรูปแบบ e-CLIP ในครั้งนี้ ในด้านตัวครูเอง ครูได้รับการพัฒนาตนเอง ทั้งในด้านการจัดทำสื่อ เทคโนโลยี และรวมไปจนถึงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ เชิงบูรณาการ ได้ทั้งหมด 3 แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ และในด้านของตัวนักเรียนเอง นักเรียนได้รับการฝึกทักษะการกระบวนการการทำโครงงาน ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการออกแบบ รวมไปจนถึงความคิดสร้างสรรค์ที่จะพัฒนาและประดิษฐ์ออกมาเป็นชิ้นงาน สู่การต่อยอด
ทำไมถึงเลือกลายนี้คะลูก
เพราะว่าตอนที่ไปศึกษาจากแหล่งเรียนรู้อะค่ะ หนูได้ไปเจอธรรมาสน์ในศาลาค่ะ แล้วก็คิดว่าลายมันสวยดี แล้วก็ด้วย
ขอขอบคุณ ท่านดรเปรมฤดีชามพูนุช นายกเทศมนตรี นครพิษณุโลก ท่านผอสุธรรมลังกาพิน ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 5 และที่ขาดไม่ได้คือ ท่านรองศาสตราจารย์ ดรสุภานีเสงศรี คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่ได้มอบโอกาสและมอบความรู้ ให้มาเพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ e-CLIP ในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ